กังกาผมกังกา carry ฟาร์มไวครับผมแล้วก็ได้บู๊รัวๆฮะ X Mark ตาย X Mark ตายเดียวครับเน้นแบบ semi semi หน่อย ก็คือพร้อมที่จะมา join fight ผมในช่วงแบบกลางเกมนะ คือพูดง่ายๆเล่นกลางเกมแหละอุ้ย เกือบตายผมต้องปั๊ม Faerie Fire ครับ ดีนายสวนกันยับยับเลยนะ first blood มาครับอารามิดครับจัดการทางด้านของคุโรกี้ครับคนดีคนเดิมกริมโซครับ ส่วนทางฝั่งเบนี่เป็น GS เล่นนะฮะ คุกกี้ดึงไปครับ จังหวะนี้ครับอิงสเวลครับผมลงมาระเบิดใส่ครับคุโรกี้โดนชาร์ดเน็ตชนเข้าเต็มหลังเรียบร้อยครับ2-0เลยฮะ อาริแอนซ์ เฮลจีเอสโผล่มาครับตีเคอเรียฮะของลูน่าดีกว่าครับตอนแรกจะเอาของมา
Radiant's courier has been killed.
เอา ตัวใหญ่ดีกว่าแล้วก็วิ่งไปตีของนั่นมาครับ move speed ครับค่อนข้างน้อยและ GS ตบเคอเรียตายหมดครับใน
Radiant's courier has been killed.
นั้นของเต็มฮะเละเทะไปเลยครับ ward high ground ตรงนี้เก็บหมดครับส่วนมิลเลอร์ก็ solo kill ซูพรีมไปครับ5 นาทีผ่านไปสกอร์เป็น3-1แต่นิกมาครับเงินนำอยู่ 1K score kill อาริแอนนำครับ รอโผล่เข้ามาจากมุมมืดสไตล์อาเลปลาย stun ไปไม่ถึงครับผมนะแต่เป็นอักนันอารามิดดีกว่าครับมิลเลอร์ฉีดเลยฮะลากูน่าเบดครับผมเรียบร้อยครับไม่ได้กะจะเอาควีนกะจะเอาสแนปไฟครับ เคลือบ tower ดึงกันไว้ครับผมทางด้านทีมอาริ
Radiant structures are fortified.
แอน คุมตรงกลางครับเลี้ยงทางด้านโอของฝั่งลีน่ากดดันควีนยับยับเลยฮะไนท์แมร์หลับลงไว้ แล้วก็โผล่มาปันเนสไตอาเรไม่ทันครับผมนั้นหลับแบบช่วงเลเวลต้นๆอิงสเวลระเบิดย้ำต่อได้ครับเวฟแล้วก็สแลก็มาต่ออีกทีคิลลิ่งสปรี ควีนออฟเพนี่
Radiant's middle tower is under attack.
โผล่หน้ามาโดนเวฟหน้าพังตลอดนะ จะหนักที่นั้นอารามิสไปครึ่งหลอดครับดูการยิงหลวดดีนายได้ทันครับอารามิสนะ
Radiant's middle tower has been invisibility.
สิงปืนไวครับผม แอคทีฟอินวิสมาแต่เขามีเซนที่ดักไว้หมดครับและล่างนี้ว่าไงครับไนท์ซ็อกเกอร์จะ solo kill แฮนสเกตหรือเปล่าครับเป็นทางด้านมา support ครับตบหัวลั่นไปฮะ บนนี้ครับผมฮะเรสราว โดนเบนแซฟกินครับผมเจนจีเอชครับผมแล้วก็ตายไปมิลเคิลครับอินวิสครับอยู่นิ่งๆอยู่ครับทางด้านตัวของลูน่าไม่กล้าโผล่ครับ
Radiant's bottom tower is under attack.
ลูน่า บอก เซนที่แล้วก็มิลเคิลหายไปอย่างนี้ครับรอดักคำหน้าเน็ตฮะ stun เปิดมาแน่ครับนิโกเบบี้ครับผมแต่ว่าเกี่ยวจับล็อกเฟนกรีไปได้ผมลากูน่าเบชีดอารามิทิ้งไปนะครับ เมื่อกี้ใช้ทัมเบิลทอยผมหมาโดดครับกระโดดหลบเรื่อง stun ไปได้ครับนิโกเบบี้ หลอกล่ออยู่นานเหมือนกันแล้วตอนนี้ชาร์ดดัก เนสมาที่มิลเคิลหรือเปล่า
Radiant's bottom tower is under attack.
บีมอัดลงไปที่หน้า GH ครับผม ยังไงต่อดีครับรถด่วนกด มาแล้วครับผมจังหวะนี้ครับใส่หนักจัดเต็มไป ulti Nether Strike งัดมิลเคิลตายไปแล้วครับเรียบร้อยได้ kill streak มา402แต่โกชิบุดมาใส่นิโกเบบี้ตายเหมือนกันครับ ได้โรเลสเราเคาะทางด้านคุโรกี้ไม่ติด stun สกีครับผม GH ครับได้อิงสเวลมาระเบิดคู่หรือเปล่าระเบิดใส่ควีนเพนไว้ก่อน IL เข้ามาสับหนึ่งทีครับผมแล้วก็อารีนาบัตเปิดไป IL กับผมเอ็กมันสปอตนึกไว้โดนสเปียวมาแล้วก็กดทางด้านของมอต้าผมลงกลางตัว IL ตายไปเรียบร้อยครับ ระเบิดไปครับหมดเลยฮะทางด้านของฝั่งไมค์คาโทไม่ได้มา join fight ครับผมช่วงเวลากลางวันอยู่นะ มองเห็นสแนปไฟครับ เอ็กมาร์ใส่ลูน่าแล้วก็โกชิปเลยครับทอเลนเปิดมาควินเพนกรีดไปก่อนฮะ IL ได้เคลือบถึกครับผมทางด้านโกชิปโซบายขึงกันไว้ครับผมคุโรกี้และตอนนี้ไนท์แมนเหล่าไว้เลสซาวโดนแป๊บเดียวครับกระแทกเปิดมาครับเนเธอร์สไตล์ใส่ด้าน IL ลากูน่าบีชครับผมใส่หน้าโดของแฮสเกนแล้วก็ตัวของฝั่งอาราบิตตายผมเลสซาวก็ไม่รอดครับดาร์เซชั่นเปิดมาก็ไมคอนตีทาวเวอร์ย้ำต่อส่วนสุพีก็เข้าไปครับ ฝากดาเมจไว้ใส่ IL ตัวระเบิดตายผมไดเซชั่นมาต่อครับบินก็ผ่านไป GH ครับจะหลับทันหรือเปล่าหลับไม่ทันผมกระโดดออกไปก่อนครับสุพรีม เจอวอร์ดสูงครับผม ไนซอเกอร์ครับกลางคืนครับเปิดคลิปปิ้งฟรีครับโอ้ไซเลนย้ำต่อแต่กดทางด้านโดของคุกกี้ช่วยครับควีนไว้ก่อน บอลติมิคิเซสครับผมใส่รัวครับมิราเคิลครับยังไงต่อโยกหลบไปครับโดนเนเธอร์สไตล์ครับแล้วบททางด้านมิราเคิลมิราเคิลตายครับผมโดนแตะตัวไม่รอดผมสไตล์อาเลไปก่อนตายมิราเคิลแล้วสุพีมลุยต่อครับทางด้านคูโรกี้ว่ายังไงฝั่งนี้อารีนาบัตตัดทีรัวเข้ามาคนละส่วนเลยครับทางด้านนิกมากาแล็กซี่ก็มั่วไปหมดครับตอนนี้เอ็กมาเดอะสปอตลงเซนอารามิสไว้บอลสแนปไฟโดนดึงกลับแล้วนี้ครับเข้าเปิดคลิปเฟียบทต่ออีกทีโกชิปเข้ามาชนใส่ตัวของฝั่งนี้ครับเรซาเรซาตายผมและนี่ไนท์แมนเราไว้ที่แฮนสเกนแฮนสเกนไม่รอดผมและฟีนกิฟจับล็อกต่อครับเจียทั้งหลับทั้งจับครับผมในสูตรเดียวกันตบมาอารามิดเรียบร้อยฮะ ไมเคิลโทครับพาสั่งลุยต่อครับมีดาร์กเอเซนชันครับผมลูน่าโดนเอ็กมาร์กแล้วก็ยังไงต่อจะบีมทันหรือเปล่าบีมทันก็เท่านั้นครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนฆ่าตายนี่ครับผมเสียตีฟรีๆแล้วไนท์แมน set up ต่อครับ GH เปิดมาอิงสเวลก็บดนะครับตีหน้าอีกทีผมเดินไม่ออกครับอารามิดเจอเอ็กโคเซเบอร์ครับตี double กันไป เหมือนจะ smoke ลุยต่อครับจังหวะนี้ครับ smoke แล้ว warp รอครับ GH ครับรอหลับ set up
Roshan has fallen to the Dire.
Aegis of Immortal ครับมิราเคิลและ Spear of มาครับหยุดไว้ก่อนครับทางด้านกริมสโตกเนี่ยก็ใส่ครับไซเลนไว้ครับเอ็กมาสปอต โดนทอเลนหรือเปล่าครับยังไงดีไม่โดนทอเลนครับดึงนะฮะ เร็วไปหน่อยว่าเมื่อกี้ลากูน่าเบชิเข้าไปครับเลสซอตายเฮสเกตก็ไม่รอดฮะคูโรกี้เซนที่สูงไว้ครับเช็ควอร์ด
Dire are scanning.
500ครับจะเป็นดีครับเอาอีกแล้วตรงนี้ครับอารีนาบัตเกี่ยวครับใส่ด้านในเอาเปิดทางด้านนี้ครับเอ็กมาร์กไป2ครับมั่วซั่วถั่วไปหมดครับตอนนี้ครับยังไงต่อโกชิก็ไม่ต้องจ่ายครับผมเลสเราตัวขาดครึ่งแล้วเจอลีน่ายิงครับแล้วก็นี่ครับทางด้านไนซ็อกเกอร์โบกครับโบกลั่นไปครับผมก็ไลท์ไมค์คอนโทรครับดับเบิลคิวไปโกชิปมาแล้วครับผมแต่เอ็กมาร์กดึงมาใส่ด้านควีนควีนยังไงต่อดีโดดไม่ได้ครับเรียบร้อยไปครับด้านนี้จะวิ่งเข้าไปโบกเซนิโกเบบี้ครับถอยกลับก่อนครับไมค์คอนโทร GS ครับผมจับล็อกค้างไว้ก่อนครับที่ด้านอารามิดครับอารามิดครับเรียบร้อยครับเจอมิราเคิลยิงตายไปครับ double kill ครับ
Dire's middle tower is under attack.
ดันต่อเนื่องกันนิโก้ครับเอ็กมาร์สปอร์ตไปครับผมชาร์เดอร์เน็ตไปที่ไมค์คอนโทรไม่มีดาร์กเอเซชันครับ จะสู้ในที่ขนาดไม่มีกลางคืนแล้วฮะ โซบลายขึงไว้ดับเบิลไซเลนไป BKB เปิดไว้ก่อนครับทางด้านควีนหลบตัวของโกชิผมและนิโกเบบี้ก็เปิด BKB ตามย้ำต่อแต่ลีน่ายิงแรงจะจัด BKB เดินเข้าใส่เดินไล่ยิงนิโกะนิโกะไม่ได้ยืนเล่นครับผมและนี่ชาร์เดอร์เน็ตไปที่ไมคอนไมคอนโทรคำสามต้องถอยก่อนครับซูพรีมและนี่ครับยังไงดีทอร์เรนสะดุดลงไว้ที่แฮนสเกตแฮนสเกตโดดไปอีกแล้วครับ วางน้ำลง disable รัวๆครับ IL แล้วนี่เลสเราต้องถอยครับ รูนเฮดครับผมจะไปเก็บทันหรือเปล่าครับมิราเคิลครับ ก็เป็นทางด้านนี้เก็บไปครับผมรูนเฮดนะมีนะดึงล่อซื้อกันสักหน่อยฮะโยมือกันทีครับผมน่าจะเป็นริวเช เดอร์เจาะ
Dire's middle tower is under attack.
tower ครับผมอารามิส ฝั่งด้านทีม
Radiant's middle tower is under attack.
โอ้คุโรกี้อะไรอ่ะ
Dire's middle tower has fallen.
แม น อะไรอ่ะคุโรกี้ งงเลยฮะคุโรกี้ก็ยืนอยู่ครับ
Radiant's middle
ฝั่งไนท์ซอกเกอร์มีปิดมือครับโปรยดันมาจังหวะนี้ก็ใส่ด้านเรซาวเขาเปิดบูโดจัมก่อนไนท์แมนหลับลงไว้ครับผมแล้วเปิด BKB ได้ทันครับผมไม่ให้ทางด้านมิราเคิลโดน disable และมิราเคิลได้โอกาสยืนยิงครับแตกคู่แล้วครับลูน่าเปิดอีคลิปมาครับผมมิราเคิลถอยออกครับผมหลุดออกจากกรงไปได้ครับผม BKB หมดพอดีบีมหยุดทางด้านมิราเคิลไว้วิ่งหนีจูกมาเซอร์ไปก่อนครับผมแล้วยิงสวนไปเคลือบถึกมาจากด้านโกชิมนั่นเองครับทางด้านนี้ครับโดนปีนกิฟจับล็อกลงต่อครับผมจีเอ็นและ GG คอผม25 นาทีจบเกม Nigma Galaxy ชนะไปครับ